สำหรับผมเนี่ยมิดลุนถือเป็นหนึ่งในตัวละครที่มีเสน่ห์และเส้นเรื่องที่น่าสนใจมากๆตัวหนึ่งในสูตรลับตำรับดันเจี้ยนเลยล่ะครับ หากให้เปรียบแล้วก็ผมก็คงตอบได้ว่าเสน่ห์ของมิดลุนนั้นมีมากพอๆกับกลุ่มตัวเอกอย่างพวกไลออสเลยทีเดียว มิดลุนถือเป็นเอลฟ์ที่มีปูมหลังดำมืดครับ แถมบรรยากาศรอบตัวของเขายังเหมือนกับปล่อยออร่าแห่งความโศกเศร้าออกมาตลอดเวลา แต่ถึงอย่างนั้นครับเขาก็ถูกยอมรับให้เป็นหัวหน้าของกลุ่มคานาเรีย และถูกยกย่องให้เป็นผู้ที่เป็นที่รักของสมาชิกในกองทัพ และ Ani-Talk ในวันนี้นะครับจะมาพูดถึงหัวหน้าแห่งกลุ่มคานาเรียอย่างมิดลุนกัน เรื่องราวของเขาจะเป็นอย่างไร จะ dark สักแค่ไหน เชิญไปรับชมและรับฟังไปพร้อมๆกันครับ เอลฟ์ที่เรากำลังจะกล่าวถึงในคลิปนี้นะครับมีชื่อว่ามิดลุน มิดลุนเป็นคนจากตระกูลขุนนางผู้สูงศักดิ์ของเอลฟ์ที่มีชื่อว่าเคเรนซิล แต่น่าเสียดายครับที่ในเนื้อเรื่องไม่มีการพูดถึงตระกูลเคเรนซิลสักเท่าไหร่ ข้อมูลที่ผมพอจะสืบหาได้นะครับบ่งบอกเพียงว่าเป็นตระกูลใหญ่แม้ในหมู่ตระกูลขุนนางด้วยกันเองเท่านั้น มิดลุนดูภายนอกเหมือนจะเป็นคนที่เข้ากับคนง่าย และมีนิสัยสุภาพ แต่ในความเป็นจริงหรือเนื้อแท้ของเขาเนี่ยเป็นคนที่ใช้คำว่าหยิ่งผยองได้เลยล่ะ มิดลุนมักมองว่าคนอื่นต่ำต้อยกว่าตัวเองเสมอครับ แม้แต่พี่ชายของเขาเองก็ถูกมิดลุนมองด้วยสายตาดูถูกอยู่บ่อยๆเช่นกัน สาเหตุที่มิดลุนมีนิสัยแบบนี้นะครับ เป็นเพราะว่านอกจากที่เขาจะมาจากตระกูลใหญ่แล้ว รูปร่าง หน้าตา สีผม สีดวงตาของเขา ยังเป็นสีที่บ่งบอกว่าเขาเป็นเอลฟ์สายเลือดบริสุทธิ์ผู้สูงศักดิ์ที่แม้แต่พี่ชายแท้ๆของเขาที่คลานตามกันมาก็ยังไม่มีนั่นเอง แต่หากพูดถึงเรื่องฝีมือแล้วแล้วก็ก็ต้องยอมรับอย่างตรงไปตรงมาครับว่ามิดลุนคือของจริง สไตล์การต่อสู้ของมิดลุนนะครับเป็นการผสมผสานระหว่างกระบวนท่าและพลังเวท ต่างจากเอลฟ์ทั่วไปที่มักเน้นเป็นเรื่องของเวทมนต์เป็นหลัก จากที่กล่าวมานะครับมันจึงทำให้มิดลุนได้รับการคัดเลือกเข้าไปเป็นสมาชิกของกองทัพคานาเรีย แทนพี่ชายของตัวเองที่ฝีมือไม่ถึงนั่นเอง ขอแวะที่กองทัพคานาเรียสักนิดนะครับ กองทัพคานาเรียนะครับเป็นกองทัพที่มีสมาชิกเป็นเอลฟ์ตะวันตก สมาชิกในกองทัพนะครับจะประกอบด้วยเอลฟ์จากสองกลุ่มหลักๆ คือ กลุ่มที่มาจากตระกูลหลักและกลุ่มที่เป็นอาชญากร ความน่าสนใจของมันอยู่ที่กลุ่มเอลฟ์ที่เป็นอาชญากรนี่แหละครับ เอลฟ์กลุ่มนี้เป็นเอลฟ์ที่ถูกตัดสินให้มีความผิดในคดีร้ายแรงต่างๆ เช่น ยุ่งเกี่ยวกับเวทบรรพกาล ก่ออาชญากรรมร้ายแรง ลักเล็กขโมยน้อย ไปจนถึงปลอมแปลงเอกสารสำคัญต่างๆ เอลฟ์กลุ่มนี้นะครับจะถูกทำเครื่องหมายของอาชญากรติดไว้โดยการตัดใบหูให้มีรอยแหว่งเล็กน้อย ส่วนเงื่อนไขและสิทธิ์ต่างๆของเอลฟ์กลุ่มนี้ที่ถูกส่งเข้ามาร่วมกองทัพคานาเรียนั้น ผมจะขอแบ่งเป็นสองข้อหลักๆ เพื่อความเข้าใจง่ายเลยนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ พวกเขาหรือเธอจะถูกจัดให้อยู่ภายใต้คำสั่งของผู้คุม โดยผู้คุมหนึ่งคนจะมีหน้าที่ดูแลเอลฟ์นักโทษสองคน เอลฟ์นักโทษไม่มีสิทธิ์ใช้เวทมนต์ตามอำเภอใจครับ พวกเขาหรือเธอจะใช้เวทมนต์ได้ก็ต่อเมื่อได้รับอนุญาตจากผู้คุมเท่านั้น แต่ถ้าหากผู้คุมเสียชีวิตจากการปฏิบัติภารกิจและยังไม่ได้ออกคำสั่งให้ใช้เวทมนต์แล้วก็ พวกเขาหรือเธอก็จะยังไม่มีสิทธิ์ใช้เวทมนต์ใดๆทั้งสิ้น หรือมีความหมายอีกนัยยะก็คือ หากรอดกลับมาโดยไม่ใช้เวทมนต์ไม่ได้ ก็จงตายตกตามผู้คุมไปซะนั่นเอง ข้อสองนะครับ พวกเขาหรือเธอต้องเป็นสมาชิกในกองทัพจนกว่าจะพ้นโทษ หากอยู่จนพ้นโทษแล้ว พวกเขาหรือเธอก็จะเป็นอิสระครับ หรือไม่อย่างนั้นก็มีสิทธิ์ถูกทาบทามให้มาเป็นผู้คุมของนักโทษรุ่นต่อไป กลับมาที่หน้าที่ของคานาเรียอีกสักนิดนะครับ กองทัพคานาเรียนะครับเป็นกองทัพที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อพิชิตดันเจี้ยนโดยเฉพาะ สมาชิกทุกคนในกองทัพนะครับล้วนเป็นทหารเอลฟ์ฝีมือดีที่มีความสามารถโดดเด่นแตกต่างกันไป โดยปกติแล้วคานาเรียจะไม่ปรากฏตัวพร่ำเพรื่อครับ พวกเขาจะปรากฏตัวก็ต่อเมื่อมีดันเจี้ยนที่เกิดการเติบโตจนถูกจัดว่าเป็นอันตรายต่อคนบนพื้นโลก หรือพูดง่ายๆก็คือดันเจี้ยนที่ใกล้จะแตกนั่นแหละครับ กองทัพคานาเรียจะถูกส่งมาจัดการกับเจ้าแห่งดันเจี้ยนและพิชิตดันเจี้ยนนั้นซะ ก่อนที่มอนสเตอร์จะทะลักออกมาหรือก่อนอะไรต่างๆจะอยู่เหนือการควบคุมนั่นเอง กลับมาที่มิดลุนครับ แรกเริ่มเดิมทีนะครับ มิดลุนเป็นเพียงสมาชิกทั่วไปในกองทัพคานาเรีย ในตอนนั้นเขายังไม่ได้มีตำแหน่งสูงส่งอะไรหากเทียบกับปัจจุบันครับ แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็เป็นที่รักของเพื่อนๆในกองทัพ สาเหตุที่มิดลุนเป็นที่รักของเพื่อนๆในกองทัพนะครับ เป็นเพราะว่ามิดลุนเป็นคนที่วางตัวดีมาก ถึงแม้ว่าในใจของเขาจะคอยเหยียดคนอื่นแค่ไหน แต่ใบหน้าเขานั้นกลับยิ้มแย้มราวกับเป็นคนละคน แถมยังมีชาติตระกูลที่สูงศักดิ์จนใครๆก็อยากเข้าหานั่นเอง จุดพลิกผันในชีวิตของมิดลุนนะครับ เกิดขึ้นตอนถูกส่งไปทำภารกิจพิชิตดันเจี้ยน ดันเจี้ยนที่มิดลุนกับคนอื่นๆในกองทัพถูกส่งไปปราบนั้น เป็นดันเจี้ยนเล็กๆที่ไม่ได้มีพิษสงอะไรครับ ทุกอย่างก็เหมือนจะเป็นไปได้ด้วยดีครับ จนกระทั่งมิดลุนเดินหลงไปเจอกับกระจกบานใหญ่บานหนึ่งในสวนลึกของดันเจี้ยน กระจกบานนั้นเป็นกระจกเวทมนต์ที่จะคอยสะท้อนความต้องการของผู้ที่ส่องมัน และมันได้แสดงภาพของหญิงสาวเผ่าเอลฟ์ที่มิลุนหมายปองกำลังนั่งทานอาหารกับพี่ชายแท้ๆของตัวเองอยู่ สาวเผ่าเอลฟ์คนนั้นเป็นคนที่มิลุนแอบชอบมาเนิ่นนานนะครับ แต่สุดท้ายมิลุนกับหญิงสาวคนนั้นก็ไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้ เพราะว่ามิดลุนต้องมาเข้ากองทัพคานาเรียแทนพี่ชายไร้ฝีมือของตัวเอง แถมพี่ชายคนนั้นยังเป็นคนที่มิดลุนมองว่าต่ำต้อยกว่าตัวเองมาตลอด มิดลุนที่เห็นภาพนี้ถึงกับฟาดกระจกให้แตกด้วยความโกรธครับ ก่อนจะมีแพะตัวหนึ่งเดินออกมาพร้อมกับถามมิดลุนว่า ถ้าไม่ได้เข้ากองทัพก็คงได้อยู่ด้วยกันไปแล้วสินะ ตัวเจ้าไม่อยากเห็นอนาคตเช่นนั้นเหรอ มิดลุนที่ได้ยินแบบนั้นนะครับ ก็ถึงกับหลงกลแพะเข้าเต็มๆ ก่อนจะพูดกับแพะตัวนั้นว่า เขาปรารถนาขอชีวิตที่ไม่ได้เข้ากองทัพคานาเรียจะได้ไหม ถ้าให้อธิบายความรู้สึกของมิดลุนง่ายๆก็คือ ภาพในกระจกได้แสดงภาพของหญิงสาวที่มิดลุนแอบชอบนั่งกินข้าวในเชิงที่มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับพี่ชายที่ตนดูถูกมาตลอด มิดลุนที่เห็นแบบนั้นจึงทั้งโกรธทั้งอิจฉาทำนองว่าที่ตรงนั้นควรเป็นของเขา ถ้าพี่ชายของเขามีความสามารถมากกว่านี้ เขาก็คงไม่ต้องมาเข้าคานาเรียแทนพี่ชาย และได้มีความสุขกับหญิงสาวคนนั้นไปแล้ว หลังจากที่มิดลุนบอกความปรารถนากับแพะไปแล้วนะครับ มิดลุนก็ได้รับพลังในการขึ้นเป็นเจ้าแห่งดันเจี้ยนทันที แรกเริ่มเดิมทีดันเจี้ยนของมิดลุนนั้นเป็นดันเจี้ยนแบบเรียบง่ายครับ โลกภายในดันเจี้ยนแห่งนี้เป็นโลกที่มิดลุนได้อยู่อย่างสงบสุขกับเพื่อนและหญิงสาวที่ตนรัก ทุกคนต่างมีความสุขกันดีจนกระทั่งวันหนึ่งที่ดันเจี้ยนถูกคนนอกบุกรุก ดันเจี้ยนของมิดลุนกลายเป็นแหล่งหาผลประโยชน์ของกลุ่มนักผจญภัย มีนักผจญภัยจำนวนมากบุกเข้ามาเพื่อหวังสมบัติภายในดันเจี้ยน และเพื่อจัดการกับปัญหาเหล่านี้มิดลุนจึงขอคำแนะนำจากแพะตัวเดิม แพะตัวนั้นแนะนำให้มิดลุนทำดันเจี้ยนให้ซับซ้อนขึ้น สร้างมอนสเตอร์ขึ้นเพื่อทำหน้าที่ขับไล่ผู้บุกรุก ยิ่งมิดลุนทำตามคำแนะนำของแพะมากเท่าไหร่นะครับ แพะตัวนั้นก็ยิ่งตัวใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น และใหญ่ขึ้น จนกระทั่งในคืนหนึ่งครับ แพะตัวนั้นได้แปลงร่างเป็นปีศาจตัวมหึมา มันบุกเข้ามากัดกินร่างกายของมิดลุนจนไม่เหลือชิ้นดี สิ่งที่แพะกินเข้าไปคือความกระหายและความปรารถนาต่างๆที่มิดลุนมี ไม่ว่าจะเป็นความปรารถนาในการนอน ความปรารถนาในการกิน และความปรารถนาในการทำสิ่งต่างๆในชีวิต ก็ล้วนถูกปีศาจกินไปจนหมดสิ้น ถ้าจะให้คำนิยามของแพะตัวนี้นะครับ ก็คงนิยามได้ว่ามันเป็นรูปจำแลงของมารร้าย ดันเจี้ยนภายในโลกนี้เกิดขึ้นจากพลังของมารร้ายที่จะคอยหลอกล่อผู้คนที่มีความปรารถนาแรงกล้าให้ขึ้นเป็นเจ้าแห่งดันเจี้ยน ในขณะที่เจ้าแห่งดันเจี้ยนได้รับความปรารถนาต่างๆ ร่างกายหรือพลังชีวิตของมารร้ายก็จะมีมากขึ้นเรื่อยๆ จนวันหนึ่งที่มารร้ายรู้สึกพอใจ มารร้ายก็จะกัดกินร่างกายของเจ้าแห่งดันเจี้ยน เพื่อเติมเต็มความอยากของตนก่อนจะไปหาเจ้าแห่งดันเจี้ยนคนใหม่ เหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับทำให้ชีวิตของมิดลุนเปลี่ยนไปตลอดกาล หลังจากที่มิดลุนถูกกัดกินจนไม่เหลือชิ้นดีแล้ว มิดลุนก็ได้รับความช่วยเหลือจากทหารในหน่วยคานาเรียที่ถูกส่งมาพิชิตดันเจี้ยนเข้าพอดี มิดลุนที่รอดชีวิตกลับมานะครับ ก็ได้กลายเป็นคนที่ไม่มีความปรารถนาใดๆเลย นอกจากความปรารถนาที่จะแก้แค้นเหล่ามารร้าย และนอกจากความปรารถนาต่างๆจะถูกกินไปแล้ว สภาพร่างกายที่เคย perfect ของมิดลุนก็เปลี่ยนไปอีกด้วย มิดลุนกลายเป็นเอลฟ์หูขาด ตาข้างหนึ่งบอดสนิทจนต้องใส่ตาเทียม แถมออร่าความสูงศักดิ์ที่เคยมียังหายไปจนแทบจำไม่ได้ ความแค้นนี้ส่งผลให้มิดลุนยอมทุ่มเททุกอย่างเพื่อเป้าหมายเดียวในชีวิตคือ พิชิตดันเจี้ยนและจัดการกับมารร้ายให้หมดไปจากโลก เขาใช้พลังทั้งหมดที่มีในการไต่เต้าขึ้นเป็นถึงหัวหน้าหน่วยแห่งกองทัพคานาเรีย ที่ได้รับการยอมรับจากสมาชิกในกองทัพว่าเอลฟ์ตนนี้แหละคือเอลฟ์ที่มีความแข็งแกร่งอย่างแท้จริง และที่กล่าวมาทั้งหมดก็คือเรื่องราวการเดินทางของเอลฟ์ผู้สูงศักดิ์ที่มีชีวิตอันขมขื่นนามว่า Mithrun Kerensil นั่นเองครับ ก่อนจากกันในคลิปนี้นะครับ หากใครที่ชอบคอนเทนต์แนวนี้ก็สามารถกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับ และหากใครที่คิดเห็นอย่างไรก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนได้เช่นกัน สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ